กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel เปิดดวงกับหมอดาว วันนี้หมอดาวจะเปิดดวงให้กับชาวธนูกันนะคะว่า ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร มีดาวใหญ่ย้ายนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดวงนั้นคือดาวอาทิตย์ค่ะนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนของตัวตนนะคะเป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่ เป็นตัวแทนของเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจวาสนาบารมีนะคะ จะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวธนูอย่างไรนะคะ อีกดวงหนึ่งยังคงมีอิทธิพลต่อชาวธนูอยู่นะคะ คือดาวมฤตยูนะคะ ยังสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ก็ส่งผลเช่นเดียวกันต่อชาวธนูนะคะ ภาพรวมนะคะ ในเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ ของชาวราศีธนูนะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ พลังทางด้านของความรักอ่านะคะ การที่คุณจะได้ชื่อเสียงเกียรติยศมา มาจากฐานของความรักนั่นเองนะคะ จะมีคนรักคุณมากขึ้นนะคะ จะมีคนชอบคุณมากขึ้น ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของชื่อเสียงนั่นเองนะคะ การงานล่ะ การงานจะเป็นลักษณะอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ อันนี้น่าจะเป็นอิทธิพลของดาวอาทิตย์ด้วยนะคะ การงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามา การเงินคุณล่ะ การเงินยังคงต้องวางแผน เออ นะคะ ต้องรับมือทั้งทางด้านรายรับแล้วก็รายจ่าย ต้องวางแผนในการใช้เงินให้ดีนะคะ ชาวธนูนะ ความรักเป็นยังไง ความรักค่อนข้างที่จะสดใสสว่างไสวปิ๊งปังนะชาวราศีธนูนะคะ อันนั้นเป็นอิทธิพลทางด้านดวงดาว เราจะมาเปิดไพ่ให้กับชาวราศีธนูนะคะ วันนี้หมอดาวจะใช้ไพ่ยิปซีและไพ่ยูนิเวิร์สนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่ยูนิเวิร์ส บารมีองค์พ่อพิฆเนศ บารมีองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าโคแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นภวะปัจจัย ข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีธนูด้วยนะคะ สาธุ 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 เราจะมาเริ่มต้นกันที่ไพ่ยิปซีนะคะ จะวางในรูปแบบทักษะนะคะ ชาวธนูเป็นยังไง ตัวตนบริวารนะคะ อายุ นะคะ เดชสี นะคะ มนตรี นะคะ เป็นอย่างไร ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรคะ ชาวราศีธนูตัวตนของคุณนะคะ ในตำแหน่งแรกนะ คุณได้ไพ่ Three of Cups นี่ไง นะคะ Three of Cups ความรัก ความมีเสน่ห์ เมตตามหานิยมนะคะ สามถ้วยเนี่ยคือคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ในช่วงนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ออร่าเปล่งประกายนะคะ มีแต่คนอยากเข้าหา มีแต่คนอยากเข้าใกล้นะคะ รวมถึงในเดือนนี้คุณอาจจะมีงานเยอะ งานสังสรรค์ งานเปิดตัว งานพบปะเพื่อนฝูง ศิษย์เก่านะคะ ศิษย์เก่า ศิษย์ใหม่นะคะ เปิดตัวสินค้านะคะ งานที่จะต้องไปเปิดวิชั่น ไป แสดงวิสัยทัศน์ เออ หรือว่างานที่จะต้องไปเปิดโอกาสให้กับตัวเองพบเจอในสิ่งใหม่ๆนั่นเอง นะคะ อันนี้เป็นผลจากพลังงานของดาวอาทิตย์ย้ายนั่นเองนะคะ สามถ้วยเนี่ยคุณจะได้พบเจออะไรในสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ เปิดตัวอะไรใหม่ๆด้วย รวมถึงคุณจะมีความคิดไอเดียสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็มีความสุขกับสิ่งสิ่งที่คุณคิดนะคะ มีความสุขกับงาน มีความสุขกับไอเดียนั้นๆนะคะ ชาวราศีธนูนะ คุณได้ไพ่ Three of Cups ขึ้นที่ตัวตนนะ คุณก็จะมีความ enjoy มีความสนุกสนานนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง รู้สึกเป็นอิสระนะคะ รู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในตัวตนของคุณนะคะ รวมถึงเสน่ห์ออร่า ความเปล่งประกายด้วยนะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่ง บริวารนะคะ ลูกเต้า สามีภรรยา คนในปกครองนะคะ ญาติโกโหติกา เออ หรือแม้แต่กระทั่งสังคมที่ล้อมรอบตัว ตัวตนของคุณ คุณได้ไพ่ราชินีเหรียญ แสดงว่าคุณ ในเดือนนี้นะคะ คุณจะมีเงินมีทองเข้ามาก้อนใหญ่นะคะ หรือว่ามีรายได้เข้ามาจากบริวารเป็นแรงหนุน นะคะ จากบริวารเป็นแรงหนุนคุณให้คุณมีเงินมีทองมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้โชคได้ลาภจากบริวารคนในปกครอง นะ ลูกน้องคุณอาจจะไป หาช่องทางตรงไหนได้นะคะ หรือว่าไปจบงานไปปิดงานมาได้นะ รวมถึงตัวตนของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ดูดีมากๆ ในสายตาของลูกน้อง ในสายตาของลูกจ้าง ในสายตาของบริวารนะคะ หรือว่าในสายตาของญาติพี่น้องนะคะ เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบรวยอยู่เสมอ ธนู นะคะ เออ เขาจะมองว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนที่มั่งคั่ง เป็นคนที่ ร่ำรวยอยู่ตลอดเวลา นะคะ เออ คุณอาจจะโดนหยิบยืม <laughs> เงินทองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ชาวธนู เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามองว่าคุณรวยเสมออะ มองว่าคุณเป็นคนดูดี อุ้ยร่ำรวย ไม่เคยจนเลยละสิ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มองว่าคุณมีเงินตลอดเวลา มองว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่ง มองว่าคุณแบบหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไอ้นี่มันรวยว่ะ เออ เนี่ย ญาติฉันคนเนี้ยมันรวยนะ คนเนี้ย เออ เดี๋ยวต้องไปยืมเงินมันหน่อยอะไรเงี้ย ต้องไปปรึกษาเรื่องเงินมันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ คุณมักจะเป็นอย่างนี้นะ ชาวราศีธนู คุณมักจะดู เป็นคนที่มีความร่ำรวยในสายตาของคนอื่นนะคะ แล้วก็อาจจะดึงดูดในเรื่องของการหยิบยืมนะคะ ในเรื่องของคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะ ชาวธนูนะคะ แต่คุณก็จะมีเงินมีทองเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมาจากบริวาร อืม นะคะ มาจากลูกน้อง เออ หรือมาจาก สามีหรือว่าภรรยาของคุณ นะคะ <coughs> ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งอายุ อืม ความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณคิดอยู่เผชิญอยู่ หรือสุขภาพร่างกายนะคะ คุณได้ไพ่ เดท ชาวราศีธนู คุณอาจจะเครียดนะ ในช่วงนี้นะ อาจจะเครียดทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยนะ นะคะ ธนูนะ หรือรู้เช่นเห็นชาติใครบางคนได้ในช่วงนี้นะคะ หรือว่าเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครไปก็ได้ เออ บางคนที่เข้ามาชมคลิปนี้อาจจะ เพิ่งเลิกกับแฟน เพิ่งหย่ากับสามี อืม นะคะ หรือว่าได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างเกี่ยวกับทางด้านงานขาวดำก็ได้ เออ นะคะ หรือว่าเพิ่ง เพิ่งสูญเสียใครในครอบครัวก็ได้นะคะ รวมทั้ง จาก อ่า จากเป็นจากไปได้หมดนะคะ ชาวราศีธนู อ่ะ คุณอาจจะได้รับข่าวสารนั้นอะไรนั้นนะคะ รวมถึงตัวตนของคุณ คุณต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายได้ด้วย นะคะ อาจจะเป็นโรคเสื่อม โรคความเครียด โรคคิดมาก พักผ่อนไม่เพียงพอ โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ความเสื่อมอะไรต่างๆนะคะ เบาหวานไขมันความดันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องระวังสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามฤตยูก็ยังอยู่นะนะคะ มฤตยูยังสถิตอยู่ใน ราศีพฤษภ อ่า มฤตยูยังไม่ย้ายนะคะ ก็ต้อง concern ในเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ความคิดความเครียดต่างๆจากการงานนะ การทำงานหนักนะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงาน อุ้ยคุณได้ Three Pentacles นะคะ จะมีการพบปะพูดคุยเจรจาทางด้านธุรกิจทางด้านการงานนะคะ การงานจะสำเร็จนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ มีโอกาสได้เซ็นสัญญา มีโอกาสได้พูดคุย การพูดคุยตรงนั้นเนี่ยนำมาซึ่งความสำเร็จ นำมาซึ่งรายได้ที่รอชาวราศีธนูอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ช่วงนี้มีวาจาเป็นทรัพย์ ช่วงนี้พูดจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ รวมถึงชาวราศีธนูเนี่ยจะมีลูกค้าเยอะนะคะ ไม่ขาดสายนะ นะคะ คุณจะมีคิวงานที่แน่น นะคะ จะมีคิวงานที่แน่น จะมีการพูดคุยเจรจาอะไรอยู่ตลอดเวลา รวมถึงคนที่อยู่ในสายงานที่จะต้องเกี่ยวข้องกับทางด้านการใช้คำพูดคำเจรจาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์นายหน้านะคะ หรือว่าคนที่จะต้องแบบ พูดคุยกับลูกค้าอยู่ตลอดอะ เออ ไม่ว่าคุณจะขายอะไรนะ เดี๋ยวนี้อะไรมันต้องพูดไปหมดแล้วนะคะ ทุกท่านทุกคน ชาวราศีธนูก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะขายอะไร ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย มันก็มาจากการใช้คำพูดการเจรจาการสร้างเครือข่าย การทำคอนเทนต์ นะคะ รายได้คุณจะมาจากคำพูดคำเจรจาซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ยิ่งพูดยิ่งรวย มีวาจาเป็นทรัพย์ นะ ชาวราศีธนูนะคะ เงินเข้าไม่ขาดนะ เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ลูกค้าหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะ อันนี้ในตำแหน่งงานนะคะ ในตำแหน่งสีเสน่ห์เมตตามหานิยม โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ว้าว ได้ไพ่ The Lover เสน่ห์แรง นะคะ เสน่ห์แรงมาก นะคะ ช่วงนี้ คนมาหลงไหลได้ปลื้มคุณเยอะมาก ชาวราศีธนูนะคะ แล้วก็คุณจะมีตัวเลือกเยอะ อืม จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะมากๆนะคะ ธนูนะ มีคนรู้จักคุณเยอะมากยิ่งขึ้นนะ มีคนรักใคร่ชอบพอคุณเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ The Lover เนี่ยมันเป็นที่รักของใครหลายๆคนน่ะ อืม นะคะ คุณจะเจอคู่ครองคนรัก คุณจะเจอคู่แท้ คุณจะพบเจอโซเมทของคุณนะ ชาวราศีธนูในช่วง เดือนสิงหาคม นะคะ The Lover เนี่ยมันเป็นที่รักของใครหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่เพิ่งรู้จักกัน นะคะ หรือว่าเพื่อนที่ห่างหายกันไปนานแล้ว เขาก็ยังรักคุณอยู่ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ชาวราศีธนูนะ The Lover นะ ไปตกในตำแหน่งสีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะ คุณอาจจะได้โชคลาภจากคู่ครองคนรักให้โชค ได้ของขวัญได้ของฝาก เออ นะคะ หรือว่าบางคนได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากคู่ครองคนรักนะคะ เลขอายุแฟนให้โชค นะคะ หรือว่าได้โชคลาภจากคู่ครองคนรักได้จากแฟนนะคะ คนไหนที่เป็นครอบครัวกันแล้วก็จะแบบยิ่งหลงเสน่ห์กันไปใหญ่เลย ยิ่งรักยิ่งอะไรกันไปใหญ่เลยนะคะ เออ เป็นคลั่งรัก เป็นหนุ่มคลั่งรัก เป็นสาวคลั่งรัก นะคะ ชาวราศีธนู The Lover นะ อืม พบเจอคู่แท้ พบเจอรักแท้นะคะ พบเจอโซเมทได้ในช่วงนี้ นะคะ ใครที่อยู่ในสายงานที่จะต้องใช้คำพูดนะ สายงานเจรจานะคะ หรือว่าดารานักร้องนักแสดงก็จะเป็นที่แบบว่า เป็นที่ถูกอกถูกใจนะ ของใครหลายๆคนนะคะ อ่ะ เราจะมาดูในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งมูลละ อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันคุณได้ไพ่ The Moon คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะมี sixth sense ลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ หรือว่าคุณอาจจะฝัน ฝันในลักษณะที่แบบว่า มันเป็นเหมือนเดจาวูอ่ะ เออ ฝันแล้วมันเกิดขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ย ฝันแล้วมันมีแบบนี้จริง หรือว่าฝันเห็นสถานที่นั้นๆ เออ เหมือนเคยไปมาอะไรมาแล้วมันเกิดขึ้นจริง มันเป็นจริงในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวธนูนะ The Moon เนี่ย The Moon มันก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นคนที่ sixth sense ลางสังหรณ์แรง เซนส์แม่น คิดอะไรหรือว่าสังหรณ์อะไรเป็นแบบนั้นนะคะ ฝันแม่นนะ ในช่วงเดือนนี้คุณจะฝันแม่นนะคะ รวมถึงจะมีโชคลาภจากความฝันให้โชคได้ด้วย The Moon นะคะ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของความคิดมาก ความเครียดได้นะคะ หรือ เอ่อ อะไรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านฮอร์โมนแปรปรวนได้นะคะ ชาวธนูนะ อาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงขึ้นลง อืม นะคะ อารมณ์แปรปรวนนะคะ The Moon นะ หรือว่าความกังวลจนมากเกินไปก็ได้ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมีวิริยะอุตสาหะ คุณได้ไพ่ The Star เลยอะ ชาวธนู The Star เลย ความเพียรของคุณเนี่ย จะทำให้คุณสำเร็จยิ่งใหญ่ มีชื่อเสียง มีโชค มีลาภ นะคะ เป็น star เป็นดาวค้างฟ้า เออ ชาวธนูหลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่แบบคิดดีนะ เป็นคนคิดดี เป็นคนที่ ไม่ย่อท้อ เป็นคนที่มีความหวังอยู่เสมอ นะคะ เป็นคนที่คิดว่าต่อไป ฉันจะประสบความสำเร็จได้ ฉันจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้นะคะ คือเป็นคนที่ให้ความหวังอยู่เสมอ ล้มแล้วก็ลุกนะคะ คือเป็นคนล้มแล้วก็ลุก ลุกไม่พอยังมองโลกในแง่ดีนะ คืออ่ะคุณอาจจะมองว่าอ่ะถ้าไม่เป็นอย่างนั้นฉันก็จะไม่มีแบบทุกวันนี้ อ่า นะคะ หรือว่าฉันไม่ลำบากในวันนั้น หรือว่าไม่ เอ่อ ถ้าไอ้นั่นมันไม่ได้ทรยศฉัน ฉันก็คงไม่ได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ อ่ะ คุณคิดเป็นบวกไปอีก นะคะ คิดเป็นบวกนะคะ ปล่อยวางได้อะไรได้ แล้วก็ดึงดูดพลังงานดีๆ ให้เกิดขึ้นกับตัวตนของคุณนะคะ โด่งดังสำเร็จมีชื่อเสียงได้นะคะ ชาวราศีธนูนะ เป็นเดอะสตาร์ได้นะคะ ใครหลายๆคนอาจจะอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะ งานความคิดสร้างสรรค์ เอ่อ สปาเสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็นำพาตัวเองมาสู่ความสำเร็จได้ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรี คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ คอย support คุณ โอ้ คุณได้ Four of Wands เลยนะ ชาวราศีธนูนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน support คุณนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้ นะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ นะคะ หรือว่า คนที่รักใคร่กันเหมือนบุคคลในครอบครัว เออ ห่วงใยกันอย่างกับเป็นบุคคลในครอบครัว นะคะ ไม่ได้มีเยอะหรอก แต่มีคนคนหนึ่งคุณก็เหลือเฟือแล้ว นะคะ ขอให้มีสักคนสองคนที่จริงใจกับคุณเนี่ยนะคะ มันมีนะเนี่ย ชาวราศีธนูนะคะ รักกันเหมือนประหนึ่งเป็นบุคคลในครอบครัวจะ ส่งเสริมผลักดันสนับสนุนคุณจนคุณประสบความสำเร็จ นะคะ มีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้ หรือเป็นคนรักกันรักใคร่ชอบพอกัน เออ คิดว่าคุณเป็นลูกเป็นหลาน อืม นะคะ คิดว่าคุณเป็นประหนึ่งคนในครอบครัวนะ จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณสู่ความสำเร็จนะคะ ในตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งกาลกินี คนคอยอิจฉาริษยาศัตรูคู่อาฆาต Ace of Cups อ่า ไพ่ขึ้นแบบนี้ ศัตรูจะกลายเป็นมิตร นะคะ ศัตรูจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ ความประสบความสำเร็จ โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง หรือคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังกับเขา นะคะ อาจจะเป็นคนที่ขัดแย้งกันมาก่อน ไม่ลงรอยอะไรกันมาก่อนนะคะ ไม่ชอบพออะไรกันมาก่อนนะคะ แต่เขาจะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณนะคะ คุณอาจจะไม่ได้คาดหวัง นะ อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบพลิกฝ่ามือก็ได้นะคะ จากคนที่ไม่ชอบกลายมาเป็นชอบ แล้วก็ให้ผลประโยชน์กับคุณด้วยนะคะ คุณจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆได้ นะคะ ได้ทรัพย์สินได้เงินทองอะไรแบบฟลุกๆนะคะ หรือคุณอาจจะตกหลุมรักคนที่ไม่ได้ชอบกันมาก่อน คุณอาจจะรังเกียจเขา คุณอาจจะไม่ชอบเขา แต่อยู่ดีๆมันก็กลับกลายมาเป็นความรักอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้คนที่ไม่ชอบมาเป็นแฟน อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถูกกำหนดถูกลิขิตไว้แล้ว อืม กลายมาเป็นชอบนั่นเอง นะคะ หรือเขาคนนั้นหายไปนาน ห่างหายไปนาน คุณคิดว่าไม่เอาแล้วคนนี้เกลียดคนนี้ไปแล้ว อืม รังเกียจเขาไปแล้ว ไม่ชอบไปแล้ว ตัดใจไปแล้ว มันดันกลับมาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ชาวราศีธนู เออ มันกลายเป็นว่า ศัตรูจะกลายเป็นมิตร ศัตรูจะนำพาความสำเร็จ จะนำความสิ่งดีๆมาให้ สิ่งที่ไม่คาดหวังมาให้ นะคะ คุณอาจจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน อ่ะ เรามาดูไพ่ Universe นะคะ การงานการเงินความรัก เรามาดูงานก่อนนะคะ การงานของชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมเป็นยังไง การงาน โอ้โห การงานชาวราศีธนูนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้อะไรไปได้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณจากการที่คุณสะสมบุญบารมีมาเยอะอะไรมาเยอะนะคะ รวมถึงการประสบความสำเร็จของคุณเนี่ย คุณอาจจะไปทำบุญทำทานนะคะ ไปให้ทาน ไปถวายสังฆทานนะคะ รวมถึงการกรวดน้ำลงดิน นะคะ กับสิ่งที่ผ่านมาในอดีตนะคะ จากสิ่งที่เคยติดขัด จากสิ่งที่เคยเป็นอุปสรรค ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย สำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือน สิงหาคมนี้นะคะ อาการที่เป็น ผู้ให้ของคุณจะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมานะคะ เราจะเปิดไพ่เกี่ยวทางด้านการเงิน การเงินคุณเป็นยังไง ว้าว การเงินคุณสุดยอดมากๆค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ หล่อเลือกได้สวยเลือกได้เห็นไหมคะ ขึ้นเหมือนไพ่ The Lover เลยนะคะ คุณจะมีคนมาเสนอความรัก เออ มานำเสนอทรัพย์สินเงินทองมาหลงไหลได้ปลื้มคุณ คุณจะเป็นคนที่เลือกได้ นะคะ การเงินเนี่ยสำเร็จยิ่งใหญ่นะคะ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ จากความสำเร็จของคุณนะคะ จากองค์พระตรีมูรตินะ ความสำเร็จนี้คุณจะรอบด้านเลยนะ ชาวราศีธนูนะคะ การงานสำเร็จ การเงินคุณจะเฟื่องฟูมากๆนะคะ จะได้รับการเงินที่รอคอยนะคะ การเงินจะเป็นคนเลือกได้ จะมีคนมา offer เงินทองอะไรให้คุณด้วย แล้วคุณจะเลือกได้ด้วยนะคะว่า เอ่อ งานจะทำสิ่งไหน จะรับงานนี้ จะรับงานไหนนะคะ มันก็เป็นรายได้ก้อนโตของชาวราศีธนูที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณสามารถที่จะเลือกได้อะไรได้ด้วยนะ เรามาดูค่ะ ความรักเป็นยังไง โอ้โห ชาวราศีธนู คุณจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากคู่ครองคนรักนะคะ เออ คนคนรักคนนี้นะคะ ชาวธนูคุณจะพบเจอคู่ครองคนรักที่เป็นชาวต่างชาตินะ หรือว่าคุณกำลังคบหาดูใจกับชาวต่างชาติอยู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้จะปลดล็อกชีวิตคุณเลยนะ นะคะ ความรักความสัมพันธ์คุณจะสดใสนะ วิ้งเลยนะคะ สดใส มีชีวิตชีวา คนคนนี้จะมาเติมเต็มความรักให้กับคุณนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เป็นไปตามดวงดาวเลยนะ นะคะ ความรักคุณจะสดใส มีชีวิตชีวา คนคนนี้จะเข้ามาปลดล็อกชีวิตคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เอ่อ จริงใจ เป็นคนที่คลั่งรักนะคะ เป็นคนที่จะมาไขกุญแจในหัวใจของคุณ เออ เป็นคนที่จะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างในความรักของคุณและเขานะคะ คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วก็จะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันนะคะ คุณอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะคะ หรือว่าซื้อของขวัญให้กันและกัน หรือว่าคุณได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากคู่ครองคนรักของคุณนะคะ อยากได้อะไรก็ได้นะคะ เติมเต็มความรู้สึกของคุณได้หมดเลยนะคะ ชาวธนูนะ มาดูในสุขภาพบ้างค่ะ สุขภาพร่างกายของชาวธนูเป็นยังไง โอ้ ชาวธนูนะคะ คุณจะอาจจะจ่ายเงินจ่ายทองไปกับการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ หรือว่า เอ่อ การดูแลคนข้างๆ หรือว่าการดูแลคนใกล้ชิดก็ได้นะคะ อาจจะมีการจ่ายเงินจ่ายทองให้กับพวกเขาเหล่านั้น ให้เขาได้ดูแลสุขภาพร่างกายของเขาเนี่ย เพราะว่ามันมีลักษณะความเป็นห่วงเป็นใยไง ตัวตนของคุณอาจจะไม่ได้ค่อยเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะจ่ายเงินจ่ายทองดูแลรักษาคนใกล้ตัวคนใกล้ชิด หรือแม้แต่กระทั่งสัตว์นะ หมูหมากาไก่เออนะคะ สุนัขแมวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะจ่ายเงินจ่ายทองในการดูแลลูกรักเขาคนนั้น เออ นะคะ สุนัขของคุณหรือว่าแมวของคุณหรือว่าสัตว์เลี้ยงของคุณนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ว้าว ชาวราศีธนูนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่ง นะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นที่หนึ่ง ในด้านใดด้านหนึ่งอยู่แล้ว นะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นที่หนึ่งในด้านใดอยู่แล้ว แต่คุณบางครั้งคุณขาดความมั่นใจนะ อืม นะคะ คุณขาดความมั่นใจในตัวเอง นะคะ คุณคิดว่าคุณยังสวยไม่พอ ยังหล่อไม่พอ ยังดูดีไม่พอ ยังอะไรไม่พอ อันนี้เกิดจากใจคุณล้วนๆนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ คุณคิดเองล้วนๆเลยว่าคุณยังไม่เพอร์เฟกต์พอด้านใดด้านหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณขาด แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่ง ในด้านที่คุณเป็นอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นอย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียสมากนะคะ ว่าตัวเอง ยังดีไม่พอ ยังสวยไม่พอ ยังหล่อไม่พอ ยังเก่งไม่พอนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ สมบูรณ์แบบในสิ่งที่คุณเป็นนั่นเองนะคะ ถ้าคุณคิดว่าดวงนี้เป็นดวงของคุณสามารถพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้นะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ